สวัสดีครับผมรุ่งโรจน์มานะครับคลิปนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหารองเท้าขอบมันอ้านะครับซึ่งจากเขาเย็บที่โรงงานมาเขาเย็บต่ำกว่าขอบนะครับอาการมันก็เลยอ้าอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เขาเย็บไม่ถูกหลักนะคือ <coughs> การมันเสื่อมสภาพแล้วมันจะหลุดนะครับเขาเย็บต่ำกว่าขอบเพราะว่าโรงงานเขาออกแบบมาอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับอ้าเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างนะครับอ้าหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ครับอ้าหมดนะครับ เหมือนกันฝั่งนี้ก็อ้านะครับดูให้ดีนะครับ วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับใช้กาวดาก้อนกาวยางนะครับ นี่นะครับใช้กาวยางนี่นะครับ เปิดฝาแล้วเอาเหล็กแหลมจิ้มเข้าไปนะครับ กาวยางนี่มันจะแห้งไวหน่อยนะครับ นี่นะครับ จิ้มกาวเข้ามานะครับแล้วก็เอามาใส่ตรง บริเวณที่มันอ้าเนี่ยนะครับแผลที่มันอ้านะครับจิ้มเข้าไปเลยครับใส่เยอะๆหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ <coughs> ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่ให้ทั่วนะครับ คือใส่ไปตรงกลางแล้วก็บีบบีบบีบนะครับบีบอย่างนี้นะครับบีบให้มันติดนะครับ พอเราใส่ทั้งสองฝั่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆมาเอากิ๊บหนีบผึ่งมันแห้งนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับอ้าเหมือนกันนะครับ เอาเข็มจิ้มกาวแล้วจุ่มเข้าไปนะครับจิ้มเข้าไปฮะ บีบบีบสักหน่อยนะให้มันติดทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับจิ้มเข้าไปเลยนี่นะครับ จิ้มเข้าไปเอามือบีบบีบบีบอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ <coughs> บีบบีบเข้าไปนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วเราก็เอากิ๊บนะครับกิ๊บหนีบไว้ครับเพื่อให้กาวมันอ้านะครับ อ่าหนีบเข้าไปครับสำหรับช่างก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้เลยนะครับกิ๊บแบบนี้นะมีประโยชน์นะครับนี่นะครับ อ่าเนี่ยหนีบไว้มันก็จะอ้าอย่างนี้นะครับ รอไว้ประมาณสิบนาทีแล้วเราค่อยมาติดนะครับ กาวพวกนี้แห้งไวไม่ต้องกลัวนะครับเอาหลังจากที่มันแห้งแล้วนะครับเราก็มาติดครับ นี่นะครับมันติดขอบตรงนี้นะครับ มันแห้งแล้วเราเอากิ๊บออกก่อนนะครับนี่พอกิ๊บออกก่อนปุ๊บเราก็ต้องใช้ มือนะครับกดเข้าไปบีบบีบบีบให้มันติดนะครับเพราะว่ากาวมันแห้งแล้วนะครับอ่าทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับติดติดติดฮะ อ่าให้มันติดไปนะครับเอาเข็มด้ามเข็มมันทุบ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  เพื่อความแน่ใจให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเซาะนะครับเซาะก็เซาะบริเวณตรงนี้นะครับตรงกลางร่องนี้นะครับนี่นะครับเพราะว่าของเดิมมันเย็บต่ำกว่าขอบนะฮะ นะเราเราเราเซาะร่องเฉพาะกึ่งกลางขอบบนนะครับ บอดเอ่อขอบบนไม่ใช่ใต้ขอบนะครับคือขอบบนนี่นะครับตรงกลางเลยนะครับเซาะเข้าไปเลยครับ วิธีเซาะก็ทำอย่างนี้นะกดเข้าไปนะครับแต่บางคู่ถ้าว่าพื้นมันเหนียวมันเซาะไม่เข้าก็ไม่ต้องเซาะนะครับพูดถึงบางคู่นะครับถ้าหมายถึงว่าถ้าเซาะไม่เข้าเราก็เย็บไปเลยครับแต่ว่าได้มันจะนูนหน่อยลอยแต่ถ้าเราเซาะได้อย่างนี้มีไม่มีปัญหานะครับออกมาแล้วมันจะสวยครับมันจะเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะฝังอยู่ในร่องนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาเย็บเราต้องบิดเกลียวด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ด้ายมันแตกมันจะได้สวยๆนะครับ <coughs> นี่นะครับเซาะเซาะให้รอบเลยนะครับต้องใจเย็นๆด้วยนะครับต้องใช้เหล็กเซาะคมๆหน่อยนะครับถ้าเหล็กเซาะไม่คมมันก็ไม่เข้าเหมือนกันนะฮะ บางคู่มันยังดิบมันจะไม่เข้าเลยนะครับ แต่ที่เซาะไม่เข้าก็ไม่มีปัญหาเราเย็บไปเลยนะครับแต่อย่าให้มันคดนะฮะให้มันตรงๆนะครับ นี่ครับแต่คู่นี้สบายมากนะครับมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่เปื่อยพอดีพอดีนะครับเนี่ยเซาะเข้าได้ เวลาเย็บแล้วไม่มีปัญหาสวยด้วยนะครับ เนี่ยเซาะให้รอบเลยนะครับ เอออย่างนี้นะครับ เซาะอย่างนี้ อ่าโอเคครับรอบแล้วนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บนะครับเดี๋ยวนี้เราเก็บ เหล็กเซาะไว้ก่อนนะครับอ่าอย่างนี้นะครับ ก่อนจะเย็บเราดึงพื้นข้างในออกก่อนนะครับ ห้ามเย็บทับนะครับถ้าเย็บทับแล้วมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อ โหนกๆนุนๆอยู่ข้างในเดี๋ยวลูกค้าใส่ไม่สบายเดี๋ยวจะเสียลูกค้านะครับ นี่นะครับถอดออกมาเลย เวลาเย็บก็ใช้ด้ายเบอร์สิบห้านะครับสีขาวนะครับเป็นไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข็มก็ประมาณเบอร์สามนะครับเข็มเนี่ยผมก็ทำเองนะครับคลิปก่อนๆผมก็มีสอนนะครับ ดีนะครับเข็มเนี่ยตามใจชอบเราทำแบบไหนถนัดมือเลยนะครับ นี่นะครับเย็บเข้าไปเริ่มต้นตั้งแต่นี้นะครับ อ่า เย็บเข้าไปเลย ไว้ได้ให้มันพอดีนะครับก็ประมาณสองรอบสองรอบกว่าๆหน่อยนะครับ อ่าเย็บเข้าไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้นะครับเย็บตามตามร่องครับความที่ห่างก็สไตล์ผมนะไม่ต้องถึงเซนนะครับ เป็นบางกรณีครับบางกรณีก็ อาจจะหนึ่งเซน เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ห่างกว่านั้นยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวมันเสียลูกค้าดูแล้วมันไม่สวยนะครับ ถ้าคู่นี้ก็ไม่ถึงเซนอยู่ดีนะครับออกมาลวดลายมันสวยนะครับ ลูกค้าจะได้พอใจนะครับ ถ้าเราทำดีโอโอเค ลูกค้าก็ติดใจเดี๋ยวเขาบอกต่อด้วยนะครับ บิดเกลียวด้วยนะครับ เย็บอย่างนี้นะครับเย็บไปเรื่อยๆเย็บตามร่องโอ้ง่ายนะครับ สบายๆนะครับ บิดเกลียวทำเป็นนิสัยเลยเพราะได้พวกนี้ถ้าถ้าเราไม่บิดเกลียวมันจะแตกถ้าแตกแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ต้องดูให้ดี เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเย็บไปเรื่อยๆประสบการณ์เราเนี่ยเรามันจะสอนไปเองนะครับอันไหนดีไม่ดีอันไหนเหนียวไม่เหนียวอะไรแข็งไม่แข็งเรารู้หมดนะครับ แต่ถ้ามันแข็งปุ๊บเราก็จิ้มขี้ผึ้งเข้าไปนะฮะแต่คู่นี้ไม่เป็นไรฮะไม่เหนียวเย็บได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับ อ่า เวลาเย็บนี่ก็ต้องใจเย็นนะบางครั้งได้มันก็งอได้นะครับโหดได้งอได้ยุ่งได้ อย่าให้มันยุ่งถ้ายุ่งแล้วมันจะช้าเสียเวลามาแก้อีกอ้าว อ้าวนี่ก็มาถึงหัวนี่แล้วนะครับ มาถึงหัวนี้นะถ้าเป็นรองเท้าเล็กๆคู่เล็กๆหรือรองเท้าเด็ก จะเย็บยากหน่อยนะครับสำหรับช่างคนมือไอ้ที่มือใหญ่ๆจะเสียเปรียบ อย่างผมนี่มือเล็กสบายมากครับสอดได้สบายเลยรองเท้าคู่นี้ ก็เบอร์เบอร์สี่สิบสองละ สำหรับมือผมก็เข้าได้สบายเลยฮะ วิธีเย็บ ง่ายๆ จับได้กับปกติเนี่ยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้าหัวมันเล็กเนี่ยเราจับปกติอย่างนี้ไม่ได้เราต้องพันพันนิ้วรอบนึงอ่ะ อ่านี่ก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมบิดเกลียวทุกครั้งทุกเข็มอ่า อ่าตรงนี้ก็ใกล้จะมาเสร็จแล้วนะครับมาถึงตรงส้นแล้วนะครับ อีกไม่เท่าไหร่ก็ จะเสร็จแล้วนะครับอีกไม่กี่เข็มนะครับ อ่า เก็บกาวไว้ก่อนลืมเก็บกาวกาวช้างกาวร้อนเอ้ยกาวร้อน อ่า เย็บไปเรื่อยๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับห้ามใจร้อน อ่าเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียวครับเดี๋ยวก็เสร็จ อย่ารีบอย่าร้อน ความจริงเออถ้าเรารีบร้อนบางทีงานมันไม่ดีนะครับบางครั้งทำจะจะทำรีบกับกับเสียกับช้าต้องมาแก้อีกครับอย่างนั้นเราต้องใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับได้อีกหน่อยชำนาญแล้วมือไม้มันก็ไปของมันเองนะครับมันต้องกลัว อย่างผมนี่สี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีปัญหานะฮะ เย็บไปเรื่อยๆบางครั้งลูกค้าเร่งมากๆเราก็ไม่รับเหนื่อย เขาเรียกว่าร้อนเกิน คือว่าใจร้อนเกินใจร้อนเกินกว่าไฟก็ไม่ไหวนะครับ เรารู้ว่าควรจะใช้เวลาเท่าไหร่กาวแห้งเวลาเท่าไหร่ ไอ้ช่างบางคนไม่รู้เรื่องจะเอาเร็วอย่างเดียวอย่างนั้นไม่เอาแล้วไม่รับ รับเฉพาะที่ว่าเขาไม่ รีบร้อนเกิน <coughs> ครับนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอีกเข็มสองเข็มนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ถ้าเย็บแบบนี้แน่นอนครับไม่อ้านะครับ ของเดิมมันเย็บต่ำกว่าขอบเพราะว่ามันมาจากโรงงานเขาเย็บมาจากโรงงานก็รองเท้าคู่นี้ก็คือ Nike นั่นแหละครับ เย็บอย่างนี้ได้โอเคปกติ อ่านี่ก็เสร็จแล้วมั้งเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วเข็มสุดท้ายมัดเลย มัดเส้นตึงนะครับเออมัดให้แน่นสองรอบแล้วก็ดึงเข้าไปอ่า ดึงเข้าไปแล้วเราก็เอากรรไกรตัดออก ตัดด้านในด้วย อ่า อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยอ่ะอย่าลืมนะครับเสร็จแล้วต้องเอาพื้นที่ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับอย่างผมก็เคยลืมเหมือนกันนะครับลูกค้าตามมาเอาเดือดร้อนเดือดร้อนน่าดูเหมือนกัน อ่าอย่างนี้นะครับใส่เข้าไปเลย อย่างนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้นะครับเพราะของเดิมมันเย็บไม่ถูกหลักมันก็ถูกหลักนะฮะแต่ว่ามันไม่อยู่มันเย็บต่ำกว่าขอบแต่นี้เราต้องมาดัดแปลงเย็บให้มันถูกหลักนี่นะครับ เย็บแบบนี้นะครับ อ่าเย็บแบบนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม